พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมามะนะคะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือคุณจะกิ้ง1ครั้ง2ครั้งหรือ3ครั้งก็ได้แต่คุณต้องสวดให้ได้3ครั้งนะคะกลิ้งไปเลยค่ะนะคะไม่ต้องกลัวเปลืองทุกคนครูจะบอกอะไรให้ เขาไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วเขานะคะแล้วเขาเป็นกลิ่นที่ดอกไม้ธูปเทียนครบเลยให้เราวนแบบนี้ค่ะ นะคะ วนแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็สวดมนต์ได้เลย ขอพรได้เลยแจ้งชื่อคุณได้เลยอะไรได้เลย ในระหว่างที่คุณสวดหรืออะไรก็ตามหรือคุณจะไหว้องค์อะไรก็ตามคุณจะได้กลิ่นเนี้ยค่ะคุณจะรู้สึกอัตโนมัติเลยว่า เหมือนคุณมีสิ่งศักดิ์เหมือนคุณ มีสิ่งที่นอบน้อมสักการะบูชาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ9999ตลอดเลยทุกคนเห็นไหม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณจะกิ้งแบบนี้ค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิ ทุกคนกลิ่นของเขาทำให้เรานึกถึงดอกไม้ธูปเทียนเราจะจิตไม่ฟุ้งเลย ทุกคนลองดูนะแล้วลองนั่งสมาธิสัก5นาทีลองดู พุทโธก็ได้ หรือจิตไปอยู่ที่กลิ่นหอมก็ได้ หายใจเข้าหอมหายใจออกมีความสุข สุขสำเร็จสุขสำเร็จแล้วแต่เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าฮะ ทำไมแป๊บเดียว5นาที10นาที นี่คือมนต์ของเขาค่ะ มนต์ของความสุขมนต์ของกลิ่นอ่ะทีนี้หลังจากที่คุณใช้ ทุกคนฟังให้ดีนะคะ อาทิตย์เวลาเราสวดมนต์นั่งสมาธิหรือไปขอพร คุณทำเป็นปกติของคุณเลยไม่ต้องไปหาศาสตร์อะไรให้มันยากมากมายหรอกอยากขอพรก็ขออยากไม่ขอพรก็ไม่ต้องขอ อยากไหว้พระเฉยๆก็ไหว้ก็ใช้แล้วก็โชคดีโชคดีสำเร็จสำเร็จสำเร็จ อะไรก็ว่าไปถูหัวถูตัวถูอะไรสำเร็จสำเร็จสำเร็จเหมือนคุณน่ะให้พรตัวเอง หลังจากนั้นนะคะฟังไว้นะ หลังจากนั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะได้รับข่าวดีอะไรก็ตามหลังจากที่คุณได้ใช้เขาในวันนั้น ไม่ว่าคุณจะได้เงินจากอะไร อ่ะ คุณดูนะวันนี้ครูอะค่ะได้เงินเข้ากระเป๋า เหรียญ5เหรียญบาท ประมาณ11บาท11ล้านบาทดีใจมากค่ะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะมันอยู่ในเครื่องซักผ้านั่นแหละมันอยู่นอกเครื่องซักผ้าคือมันอยู่ในกระเป๋าแล้วคนตากผ้าก็เอาเหรียญออกอย่างเงี้ยครูก็เป็นคนตามเก็บ แล้วครูจะฟินมาก วันนี้คุณนับข่าวดีอะไรเล็กๆแบบนี้ไหม คุณรู้สึกว่ามันคือนี่แหละสัญญาณนี่แหละสัญญาณเนี่ยสัญญาณไหมคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ให้คุณจดเลย ว้ายวันนี้ได้เงิน 11 บาทก็เขียนไปอยากหลอกตัวเองก็11ล้านบาทแล้วแต่เลย ทุกคนเชื่อไหม เมื่อคุณยินดีดีใจกับข่าวดีเล็กๆนั่นหมายถึงจิตคุณมันเชื่อ แล้วหลังจากนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คนที่จะดูดข่าวดีมาให้คุณน่ะ ก็คือจิตคุณนั่นแหละ ฟังดีๆ ไม่มีใคร ดูดเงินมาให้คุณได้นอกจากจิตของคุณ วันนี้ปากคุณบอกว่าฉันเป็นคนโชคดี เงินงอกเงินงอกอะไรแบบนี้แต่จิตคุณไม่เชื่อมันว่างเปล่าค่ะทุกคนมันเหมือน ปากไม่ประกาศสิทธิ์เพราะจิตมันไม่ไปตาม แต่ถ้าวันนี้คุณฝึกอะค่ะฝึกใช้น้ำหอมแล้วได้ข่าวดีอะไรฝึกให้จิตคุณคุ้นชินกับข่าวดี คุณฟังไว้นะ ข่าวดีจะมาหาคุณอย่างคุณคาดไม่ถึงเลย